วันนี้เราจะพา ทำพุทราอัดแผ่นแบบอัตโนมือกันนะคะ ก่อนอื่นเรานำพุทราที่เราตากแห้งแห้งจนแห้งสนิทแล้วค่ะ ลงมาใส่ครกตำเลยค่ะ เราตำแบบนี้จนพุทราละเอียดเป็นผง จากนั้นเราก็ใช้ ตะแกรงกระชอน ล่อน เม็ดออก เราเอาแต่เนื้อมันนะคะ เอาแต่เนื้อพุทรา มาทำการอัดแผ่นค่ะ วิธีอัดแผ่น เราอัดกันแบบโบราณง่ายๆนะคะ เราใช้ไม้ไผ่เหลาบางๆ แล้วก็ทำเป็นวงกลมค่ะ จากนั้นเรากดเนื้อพุทราลงไปในวงกลม มันก็จะได้แผ่นแบบประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าอัดแผ่นแบบอัตโนมือค่ะ อัตโนมือ เวลากินแล้วแบบ อารมณ์มันต่างกันจาก ที่เราที่ไม่ได้อัดแผ่น แบบที่อัดแผ่นมันจะหนึบหนึบ หนึบหนึบอร่อยแบบ หนึบหนึบอะค่ะ บรรยายไม่ถูกต้องลองชิมเองค่ะ พอเราอัดแผ่นได้เยอะพอสมควรแล้วเราก็ไปทำการเชื่อมค่ะ คือ วิธีการเชื่อมก็คือใส่น้ำใส่น้ำตาล พริกป่นเกลือเราเคี่ยวเคี่ยวจนเหนียวเลยนะคะ จากนั้นเราใช้ พุทราที่เราอัดแผ่นไว้ลงไปคลุกกับน้ำตาลค่ะ พอคลุกคลุกคลุกทั้งสองด้านให้เปียกๆให้ชื้นๆให้ชุ่มๆแล้วเราก็เอามาพักไว้บนตะแกรงพร้อมรับประทานค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ